ครับตอนนี้เราอยู่ที่บ้าน กรกไม้แดงเนาะครับแม่นบ่ บ้านกรกไม้แดง ฮะ บ่
ตัวใหญ่ไหม
ไอบอกเจ้าภาพเขาเอาข้าวมาหน่อยครับ
จ้ะเอาเขา
ข้าวเปล่าเด้อ สองถ้วย สำหรับกับข้าวนะข้าวแกงไหมครับอย่างนี้นะ ไปเอามาด่วนเลยครับ วันนี้ ก็จะเส้นไหว้ประกรรมครับผม ก่อนแห่ครับ
เอามาเซ็นครับ
ข้าวคน
เอามาทำเลยครับ
เอากับข้าวคนมาด้วยก็ได้ครับ กับข้าวเที่ยงนะ ครับ ไหนครับ เอากับข้าวไหว้ก่อนชุดไอ้สองชุด ข้าวแกงสองชุดอย่างนี้นะ แล้วก็กับข้าวคนมื้อเที่ยงด้วยครับผม ครับเจ้าภาพก็มาต้อนรับช้างนะครับผม คู่หูดูโอของเรานะครับพร้อมด้วย
ครับด้วยกัน คู่หูคน
อาหารช้างนะครับต้นกล้วย
ใช่ครับโอ้ครับมันเพิ่มกิน
กินเยอะๆนะครับ ก่อนแห่
เราเองเหรอ ครับทำที่นอนทำที่ลูกได้
ใครไปนั่งละมา ไอ้ช่างได้กินเด้อแล้วจับไม่ได้
ครับผมขอบคุณครับ
ไม่ได้ส่งมาก่อน ท่านชายอะไรรู้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ อาหารช้างอาหารคนก็มาแล้วครับ
ดูช้างก่อน
อ๋อได้ครับรอได้ครับยังไม่ถึงเวลาง่ายครับผม
ยังไปถึงเที่ยงครับ ก่อนเที่ยง
น้ำแข็งหมดเลย เอ็มนี่อยากกิน
ไปงาม มงคลครับ สุดรอ หล่อมาก ดูท่ายืนเขา มันไส้มากเลย เอา เอามาเลยครับมาเลยมาถ่ายได้เลยครับ มา งาพาเราถ่ายรูปหนึ่งอ่ะ น้องเซนประกำ นี่ควันเข้ามาแล้วครับมาเลย นี่ควันเข้ามาแล้ว มายืนถ่ายตรงนี้ครับ มาเลยครับควันเขาอยู่ด้วยนี่ควาย นี่ แม่เข้ามาเลยครับผม แม่พ่อเจ้าภาพเข้ามาเลยเอามา
ได้มาเลยภาพถ่ายจบเลย
ไหนล่ะคนถ่ายรูปให้
นี่ถ่ายนี่เลย
เข้าใกล้ครับ
นี่
เข้าใกล้ครับ
มองไปทางนู้น
ถ่ายแล้ว
พอยัง ได้38ภาพแล้ว
เข้าไปเลยครับเข้าไปเลย เข้าไปเลยเข้าไปเลย
ไปเดี๋ยว
เข้าไปคุณแม่เข้าไปครับ
ไปยืนก็ต้นมะขามน่ะยืนตรงนี้
นั่นแหละสวยสวยสวย
ยิ้มดีๆเออ
ครับเดินทางมาถึงแล้วครับผม ระวังหน่อยครับรถเยอะ บ้านโกรกไม้แดงนะครับผม คู่หูดูโอนะครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วนะครับผม มีรถด้านหน้าระวังระวังครับผม เลยเลยเลย เลย ได้ได้ได้มาเลย แอบมาเลย แอบมาแอบมา ขับไปเลย ไปแล้วครับ ได้ที่พักจอดแล้วครับ เข้ามาอีกนิดนึง พอ โอเค เราได้ร่มจอดแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับ สักพักก็จะแห่แล้วนะครับวันนี้ก็มีที่พัก ช้างนะครับผมเป็นร่ม ต้นไผ่นะครับผม บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพักช้างกันตรงนี้นะครับผม โอเคครับ
แต่
ครับ
ข้างหน้ามีหนองน้ำเป็นลำจังหลา
ขนมทั้งหนาเป็นหนา
ครับผม เพราะว่ามันจะใกล้เวลาแห่แล้วนะ
ครับไม่เป็นไรนี่อันนี้ตรงนี้เป็นสวนเจ้าภาพ
อ๋อใช่ไหมครับ
ครับอันนี้สวนเจ้าภาพ
เอาเครื่องประกำมาเลยครับผม
นี่
เครื่องประกำ
อยู่ในรถบ่
ยังโดนเหลืออะไร
เลี้ยเราขัดเรา
เหลือ
รังเรา
โลเราครับ
โอ้ไม่เป็นไรครับไปดูเช็คของก่อนเนาะ
ลองดู
มันนี่ลงมาดูครับ
ครับเช็คของก่อน
ผม
มันกินอะไรอยู่อ่ะ
ขึ้นรถไปเลยมาหนึ่งนาย
มี
หัวหมู
หมูครับ
ครับผม
ผลไม้
เหลือเราใช่ไหม อ๋อได้ ครับผม โอเคครับ
เอาลงไปไหนครับ
เอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวจอดช้างกันแป๊บนึงเนาะครับผม
มันจ๋า
ตามมาหาพ่อเร็ว
มันหอยมามันหอย
ไม่หอยหรอก
อ๋อ ไม่ได้นะครับถอยมาใหม่ครับ มันค่อยเหมาะเอาตรงนี้เหมาะกว่าครับใต้ร่มมะขาม ยาวมายาวมา อีกอีก อีก อีก เดินหน้าอีกนิดนึง พอโอเค ได้แล้วครับตรงนี้แหละครับผมเหมาะแล้ว เหมาะที่สุดแล้วตรงนี้ มาแล้วครับลงมาแล้ว เอาผูกไว้แค่นี้ก่อนปั๊ม เอาลงมาเร็วมงคล อ้าว รอหลากหลายรอหลากหลาย มาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวพักช้างก่อน
ไฟเลี่ยมตา แสงเลี่ยมตา แสงเลี่ยมตา หัวกระเลื่อม
มา
ลงแบบเท่ๆ กันพันเลยเบา เฮียกันกง
มาแล้วพลายงามมาแล้ว มา
ตะกระปงเรือปามสัตว์แกเรือตะกระปงเนาะ ครับ
เดี๋ยวนะ ครับรูปรอสวัสดี ครับสวย ครับ มา มามามา
ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เพกำลังทานข้าวครับ
แรมครับแรม
แหลมครับแหลม
เอาเอ้ยทำเกียงกันด้วย โอ้สวย โอ้ สวยไหมเห็นไหมสวย ไอ้สวย
รถน้ำแข็ง รถน้ำแข็ง โอ้ย รถคนสร้าง รถน้ำแข็ง ก็มีมุกใหม่แล้วครับ รถน้ำแข็งครับ วันนี้ ถ้า
เอาจักถุง
เอาจักถุงน้ำแข็ง เสียงแหบแห้งหมดนะครับ ช่วงนี้งานเยอะ เสร็จเรียบร้อย พอเบาๆ สักหน่อยบ่ ครับ นี่ก็กำลังพาลีลาวดีลงนะครับ เร็วตะ เชิญเลย เชิญลีลาวดี โอ้ สกวางเดี๋ยวอีกนะคะ โอ้ คากเร็วมา กงตู้ป้อตู้เบาขนาดพอ แกนบนปองสิบ่ เรวตะทำที่นั่งให้ลีลาวดี
ทำยังไงที่นั่งนี่
ฮะ
ลืมแล้วนี่ กระทึกอย่างนั้นก็ได้ กระทึกไง
งานคิง จ้า ไปเฮว
เอาว่าน่าจำมาบุญเนี่ย แม่นบ่ เออ อาระเบื่อเลย ลำนี้ทนปีทนตรองนี่แหละ
ตัวเจียงตัวเต้นหรอ มีความแทนนะ
ลีลาวดี
ลีลาวดีเชิญ นิมนต์ นิมนต์ อัญเชิญพระเวท
เลิกเก้าอี้นะ ปรุงยิงดูไหน
มันกลองได้ปะเนี่ย
แต่ละคนนะฮะ
ในเขาเล่นในสกลอง
ไอ้ ง่วงนอนบ่ ฮะ เดี๋ยวจะเอามดแดงมาใส่ให้
บ่เอาดอก
เอา ง่วงนอนเนาะ ลีลาวดีเนาะ
มากินก้อย
เขาล่ำไหนเขาล่ำไหนลีลาวดีล่ำไหนทำไมเขาล่ำจะไหน
เออมัน ช้ำบ่ทันได้งานหลาย
นั่งดี
เพิ่นเอาของมานั่นสร้างมันขึ้นบ่ พี่มา
มาแล้วบ่ครับพ่อ ครับถอยมาเลยครับ
เอ็นเดียวครับ
อ๋อโอเคครับวันนี้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ คู่หูดูโอของเราครับผม ถอย ก็จะพักช้างก่อนเนาะต่อหอยเนาะ
ครับพักก่อนครับ
1 ชั่วโมง กว่าๆก็จะได้เหแล้ว โอเคครับผม
ครับผม
คลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ในช่อง Family
SRITHAPTHAI ครับ
พลายงามสิริมงคลครับคู่หูดูโอครับผม บ๊ายบาย
ครับ